มเี im <im <im ่ยีดีต้อบ้้บางวรเะรับชมคิปแลก็อย่ากดไลค์กดแชร์เนา้วก็ขอขอบคุณทุกทที่ติดตามเนาะแล้วก็รับชมคลทางอันนี้าซีนานนกวเป็นวันอิลค้ากั้ากั่เนามีเอซีคนถามมาเนาะว่า อยากอยากหูอันความคิดเห็นของสซีเนาะว่ามีความคิดเห็นอย่างไดที่ที่บอกว่าอ่าหยุดเนาะหรือว่าบอยากให้อันคนคนลาวลงมาทํางานอยู่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแรงงานลาวเนาะแรงงานลาวขาดแคลนเนาะแบบโบโบมีอันคนงานหรือว่าแรงงานประกาศหาคนงานกต่ยากเนาะเพราะว่ายัง คนลาวส่วนลายเนาะส่วนลายได้ไนเนาะคือจะลงมาทํางานฝั่งไทยถามว่าศักซีมีความคิดเห็นจังไหเนาะสําหรับศักซีเองบริยะเนาะถ่าถ่าค่าแรงม,มันสูงเนาะค่าแรงม,มันสูงแลยกัแบบว่ายังที่มันดีขึ้นนะไปไเสี่ยงมาเนาะ ไปเสียกจากบ้านเกิดเมืองนอนเนาะไปเสียกจากพ่อพ่อแม่นายเอย้ยเนาะไปเสียกจากมาเนาะเป็ดซาซีซาซีเองก็เขาได้อยากจากบ้านแล้วก็ไม่ได้อยากจากพ่อแม่เนาะคือมาหนิกับโบเมนโบเมนอันแบบสุขใจอย่างไรเนาะเพราะว่าเราอยู่กับพ่อกับแม่เราอยู่กับคนทีน่เราหักอยังไนะงนะสำหรับซาซีนะแมเนาะ คือสาซีเ่าสสำหรับซาซีเนาะสาซีมก็ได้อยากจากนบ้านเกิดเมืองนอนหรือว่าจากพ่อแม,ม่หาเนะเพราะว่ากะย่อนชีวิตเนาะไว้ว่า,วามันกอาจจะมีขาดแค่เนาะขาดเสียใจย่างมันสมนูมันก็ต้องมันก็ต้องอจำเป็นเนาะจำเป็นต้องจกอักะบ่ิจ,จาคบอยากจาคก็ต้องจักรเนาะและ้วก็ ตีเพื่นบอกว่ายุดเนาะกัตตาลกอยู่เนาะเนาะบ่าอกมาแล้วไซสซีกัตตาลกแห้งเนาะแปลว่ายุดยุดให้แรงงานเรามามาไทยเนาะหามได้บ่สตี่าหามได้บะ ถึงเนาะถึงถึงบ่มีแบบว่าอันยังบริษัทจัดหางานอีหอย่างนะ่ะเขาเขาเจอก็ลงมลงมาอยู่ดีเนาะมันมันห่างก็ได้เราะบางคนก็เปาะพววมจนเนาะมันก็นตรงตรงมาอีกอย่างมาทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะ อีกอีกอย่างเนาะมาทํางานอยู่ฝั่งไทยค่าแรงมันกะค่าแรงมันกะสูงเนาะมันกะตอบโจทย์ให้แบบมีค่าใช้จ่ายอย่างนั้นนีะมันตอบโจทย์ให้เนาะมันตอบพอเลียงพอสามงรอครัวได้เนาะนี่แค่ ถามกว้องิดเห็นของเซ็นเซารโบได้มีความคิดเห็นอย่างไรเนาะมีแต่ปรับค่าแรงขึ้นเนาะปรับเงินเดือนขึ้นก็แค่นั้นกับโบม,มาแล้วเนาอะอ นี่กับพักเบรกหน่อยหนึ่งเนาะพักพักกินข่าวไม่ไ้กับวันวันอาทิตย์เนาะกลางกลางเว้นกันพักกับคนทางอันนั้นนี่เนาะคนทางลาย,ยิงไม่ได้กับสสีก็ททำงานเนะาะสสีแวะแวะมาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเห็นนั่นคอมเมนต์นึนน่งเอนาะคนคนถามสสีมาว่าเอา้าสสีได้ข่าวอยู่ว่าเนาะอัน พี่เขาเจ้าบอกว่าหยุดหยุดหรือว่าสั่งแบบว่าให้คนคนเราขาับมาไทยไลยน์เนาะเพราะว่าว่าคนเราขาดแคลนขาด,ขาดแขนแรงงานเนาะสต๊อกซีกะเออคิดตลกเนาะสาตะ๊อกซีตลกแค่ไหนวะย่างพี่สต๊อกซีอยากบอกก็กคือเนาะ าเข่าคลองเนาะเข่าคลองเครื่องใส้ซะส่วนใหญ่นี่ไงแบบว่านําเข่าจากกันประเทศไทยเนาะแต่ก็เขลิตเองนี่ก็น้อยเนาะผลิตเองก็น้อยแล้วเข่าคลองเครื่องไส้เข่าคลองเครื่องเครื่องไส้นําเข่ายังบมอพอนะงานกับพ่อปนอนั่นแหละแต่คันเปียบใส่กับอัน ฝั่งไทยเลยกกอยู่ไทยนีงานเนาะงานหนีไล่เนาะล้วแต่เขาสิเลอกเข็ดเนาะเออล้วแต่เขาสิเลอกเข็ดมันก็แบบมันคนลาวมาทํางานอยู่ฝั่งไทยมันก็บบทแตกต่างกับอันคนไทยเนาะคนไทยกับอาจจะไปทํางานอยู่เมืองนอกหรือว่าหลายๆประเทศเนาะเช่นกับประเทศเกาหลีอย่างนั้นนี่มันก็เงินเดือนก็อยู่ที่เริ่มต้นอยู่เวนห้าหมื่นเพราะว่าซเซียพอคอยหูไปไหนเนาะ ตั้งกนอยู่หามื่นคนฝั่งไทยขเขาจะออกไปนะนนี่ฮะคือเฮหาหนี่มามาง่ายเนาะอ่่คนฝั่งเราเขากับมาฝั่งไทยง่ายขเขาเจาะต้องขับมาเนาะมันกับสะดวกสบายคือ่าไทยกับเ่าหนี่มันกับไม่ได้ไกลกันเนาะบไกลๆฮะสีไ่อยากอธิบายไเดี๋ยเดี๋ยวจะงงกันสาซีเนาะค่ะสีจุบคลิปกันเนาะแวะมาหน่อยหนึหน่งเนาะว่าหย แต่ซศซีออกโอกีนศาซีพอ,อ,อ,อค่อยดอกนอเอนาะเดี๋ยวแบบคนลาวมาไทยอย่างนั้นนี่เนาะแล้วซศซีก็จะไปหาเหตุงานกอนเนาะแวบะบมาพอแบบเอฟซีบอลืมเนาะเดียวเดี๋ยวชัวร์หายห่างหายไปเดียเดเด๋ยวจะลืมซศซีเนาะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซศซีด้วยเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามไว้เนาะ แล้วก,ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะคนที่รับส่งคลิปาข,ง,ขงโคษนาเนาะ๋ยวสักทีก็จบคลิปเียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายสบายดี